สวัสดีจ้า มาแล้ว ได้เข้าป่าอีกแล้วทุกคนวันนี้ฝรั่งมาด้วยนะจ๊ะ มาทำอะไร พาฝรั่งมาปิดป่าทุกคน <laughs> มาปิดป่า น่าจะเป็นรอบสุดท้ายที่เจ๊มาเก็บเห็ดแล้วนะคะ ของปีนี้เนาะ นี่ ก็คอยมาดูว่ารอบนี้เราจะได้เห็ดขนาดไหน ดูป่าค่ะทุกคน นู่น ป่าปึ๊บ ดู นี่ค่ะ อันนี้สีเหลืองอันนี้นะคะ ในป่าเขาจะปักไว้สำหรับ mark ว่าเป็นทางเดินนะคะ ตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ เขาจะ mark แบบนี้ เป็น mark จุดที่เขา mark เอาไว้สำหรับให้เราเดินตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ แล้วเขาก็จะผูกเชือกแบบนี้ให้เป็นทางเดินไปจะได้ไม่หลงนะคะทุกคน ป่านี้เป็นป่าที่ใหญ่มากๆๆๆและสามารถหลงไปถึงอีกเมืองหนึ่งได้เลย <laughs> ซึ่งเดินในป่าอาจจะดูใกล้เพราะว่ามันทางลัดนะคะ แต่ถ้าเดินกลับก็เอาการนะคะ ตามถนนหนทางอย่างเงี้ย เพราะมันเป็นทางเต็มเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปข้ามบึงตัวนี้ โอ้โหนู่นดู ภูเขาสูงมากทุกคนตรงนี้ ป่าตรงนี้เราก็จะมาเก็บกันทุกปีค่ะ แต่ว่าปีนี้เพิ่งได้มานะคะ เรามาดูว่าเราจะได้เห็ดเยอะหรือเปล่า ไปค่ะ เลาะๆตรงนี้ไปนะคะ เจอแล้ว ยังสภาพดีอยู่ไหมเนี่ยอุ้ย ตกตกตก นี่มันเปียกเนาะ มันมีกิ่งสนมาด้วยเนาะ วันนี้จะอากาศหนาวนิดนึง คนดู การใหญ่มากค่ะ ยังเจอไม่เยอะนะคะ ไปจ้ะ ไปต่อจ้านี่ค่ะ ทางปากทางเข้าเอป่านี่นะ ลมแรงมากทุกคน แต่ว่าในนี้ลมไม่ค่อยแรงค่ะ โชคดีหน่อยไม่งั้นก็จะหนาวเด้อ ดูอู้ดูไม่ค่อยสวยแล้วค่ะ เนาะ ไม่ค่อยสวยแล้วทุกคน ปิดป่ากันแล้วนะคะมาปิดป่าด้วยกันเด้อพี่น้องเอ๋ย เสร็จแล้วก็ ไม่รู้เมืองไทยจะมีเห็ดให้เก็บหรือเปล่าเนาะอยากเก็บเหมือนกัน ถ้ามีโอกาสเนาะ อยากจะไปเก็บเห็ดเมืองไทยทุกคน แม่ อู้สวย วันนี้ฝรั่งมาด้วยนะคะ เดินมาเป็นเพื่อนเพราะว่า ป่านี้ เขาจะอยู่ไกลหน่อย นะคะ ป่านี้เขาเริ่มแบบ คือเขาตัดไม้มาหลายปีแล้วเนาะนี่ค่ะ เขาเริ่มย่อยสลายแล้วจ้า ป่านี้เห็ดเยอะนะคะแต่ว่า ตั้งแต่เขาตัดป่าเห็ดจะไม่ค่อยขึ้นเนาะ สวีเดนอะถ้าฝนตกดีอะ ตอน summer อะ เห็ดออกเยอะค่ะ เห็ดออกเยอะ เหมาะสำหรับกับการ เก็บเห็ดขายอย่างยิ่ง <laughs> เดี๋ยวถ้าถ้าเจ๊มีโอกาสนะเจ๊ก็จะ เอ่อ เก็บเห็ดขายสักรอบสองรอบทุกคน <laughs> ลองดูเนาะไม่รู้ ไม่รู้แรงจะมีเก็บขนาดนั้นหรือเปล่า เนาะ ลุ้นกันลุ้นกันทุกคน แต่ปีนี้มาช่วยกันเก็บ เอ่อไปแล้วก็ปิดป่าไปด้วยกัน ก่อนนะจ๊ะ ปีหน้าเราก็มาลุ้นกันไหม แล้วก็ขอ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ อยากชิมเห็ดที่ติดต่อ มานะคะจะจดชื่อไว้แล้วเด้อพี่น้องจ๋า ก็แบ่งกันคนละนิดคนละหน่อยเนาะ อ่ะ ไปจ้ะนู่นเราจะขึ้นไปบนนู้นจ้ะ บางดอกก็สวยสวย ดอกที่เจ๊ทิ้งไว้นะทุกคน อย่าลาม่ากันนะ เพราะว่ามันไม่สวยแล้ว เก็บไปมันก็เน่าเสียหายจ้ะ นู่นค่ะฝรั่งไปนู่นแล้วค่ะ นางเดินไปนู่นละ เขาก็เดินหาเหมือนกัน วันนี้ว่าจะพากันแกงเห็ดกินนะคะ ป่านี้มันจะมีบ่อทุกคนจ้า ไปค่ะเข้าไปเช็คดู โอ้โห ขาเปราะมาก ดูค่ะทุกคน ไม่มีรากติดมาเลยจ้ะ มันต้องดึงข้างๆหรือเปล่า ช่วยไม่ได้คือเก่าออกมาคือเก่า รากมาเหมือนเดิมนะจ๊ะ โอ้ยน้ำมูกก็ไหล <laughs> ฝรั่งบอกว่า นี่มัน ห้าหกองศาเองนะวันนี้ แต่ว่า ได้ยินไหมคะเสียงลม แต่ว่าในป่ามันไม่ค่อยหนาวนะคะ โอ้ยทุกคนดู งามจ้ะ เป็นกอเหมือนกันนะนี่ นี่ ดึงออกมา ป่านี้เป็นป่าลึกนะคะซึ่ง ถ้าใครเข้าป่าลึกช่วงนี้จะได้เห็ดสวย เนี่ยค่ะ เห็ดจะดอกเล็กๆขาใหญ่ๆมีไหมเนาะ แต่มันอาจจะแบบ ไม่ใช่กลุ่มใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะคะ ไปค่ะไปไปดูต่อนะจ๊ะ ว่าแล้ว งาม โอ้ยังสวยอยู่เลย นี่จ้าดู ปาด สวยมาก กระซิบทำไมไม่รู้ค่ะ <laughs> มันสวยมากก็เลยกระซิบ <laughs> เก็บยาวๆไป มีสัตว์ป่ามากินด้วยนะ สงสัย ฝรั่ง จะนั่งแล้ว งาม ไม่สวย มันเละ เจอความหนาวแล้วก็มาเจอ ความร้อน เห็ดมันก็จะประมาณนี้ อันนี้ได้ไหม ได้ได้ได้ ไปจ้ะ นี่ อ้าว งามอยู่จ้ะ สวยอยู่ นี่ไม่ได้นะคะนี่ ป้าด นี่แบบนี้สวย โอ้โห สวยสง่าจ้า เก็บง่ายง่ายอันเนี้ยอยู่ในมอส
Min gamla, gamla korg.
อือฮะ <laughs> เขาบอกเขาเจอ ตะกร้าเก่าเขา ที่เขาเอ่อล้มแล้วเขาทำหัก นี่จ้ะ เขาจะออก ป่าแบบนี้นะคะป่าบลูเบอรี่ค่ะช่วงนี้ ป่าที่แบบโล่งๆนะ จะเจอยากมากเลยค่ะ
Och det här är när jag snubblar då, för här är.
อ๋อ precis <laughs> ฝรั่งบอกว่าเจอ เจอตะกร้าเก่า Man kan fixa igen och koppla till det också. ฝรั่งบอกสวยอยู่นะเห็ดอ่ะ สวยไหมสวัม
Mm.
นี่ค่ะ พอได้อยู่ค่ะทุกคน อ่ะปากกะ เขาบอกเขาจะเก็บมั่ง Måste ändra sidan. <laughs> มันเข้ายากจริง ดูคันอยู่ บริตออบเกรียน first อยากเก็บอะทุกคนแต่เข้ายากอะ มันเข้าไม่ถึงเขาบอก <laughs> แค่นี้ก็ไม่สู้เนาะ เห็ดอย่างกินพี่น้องค่ะเห็ด <laughs> เจนี่เอาไปตำน้ำพริกค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวลงไปตรงนั้นนิดนึงนะคะ ไม่เยอะแต่พอได้ทุกคนบู ทุกคน ดู ปลาทู ดู เกิน ออกยาวมาก เกินฝ่ามือเจ้ไปเลยนะจ๊ะ เออยาวเกิน โอ้หักอันนี้หัก ยาวโอ้นี่ไงทุกคน นี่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  นี่ฝรั่งนี่สวยมากนะ
Det ligger ja, där.
ไหนอะอ๋อ โอ้ในนี้เยอะอยู่ พอได้อยู่ค่ะทุกคนในนี้ นี่ค่ะ พอได้อยู่จ้า อืม ขายาว คลิปที่แล้วเจ๊ได้ตัดเห็ด ขาเห็ดไปจากป่านะ <laughs> เด็ดเอาค่ะไม่ได้ตัดหรอก ไปส่วนส่วนมากเลยนะคะ เอาไปตากไว้แล้วค่ะ แต่เดี๋ยวไอ้ที่ตากอ่ะ เจ๊จะต้องไปคัดอีกทีหนึ่งค่ะเพราะว่า ดูแล้วเขาไม่ค่อยสวย มันจะต้องไปคัดอีกทีค่ะ เห็ดมันไม่ได้เก็บไปแบบ มันจะได้สวยทุกดอกเนาะ ตอนเก็บอ่ะดูว่าสวยขนาดคัดแล้วนะคะ นู่นค่ะดู นู่น คนฟินกับเห็ดเขาจะเอาไปทำซุปค่ะ เอาไปทำซุปแล้วเอาไปทำซอสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะห่อข้าวไปกินที่ที่ทำงาน แล้วเขาก็จะมีแบบ ซอสเห็ดสดนะคะ เพื่อนเขาชอบถามว่า เธอทำซอสอะไรไปทำไมมันหอมจัง เขาเรียกอะไรอะ brown sauce อะค่ะทุกคน โอ้นี่สวยคอม เด้งาม
Mm-hmm.
อ้าวจะให้เก็บบ่ จะให้เจ๊เก็บเองบ่ นึกว่าเขาจะเก็บ เราต่างคนต่างยืนนะใครจะเก็บ ได้พออันสีดานสวยดีนะ เดี๋ยวค่ะ แป๊บหนึ่ง เรายังเข้ามุมไม่ถูกนะคะทุกคน <laughs> เข้ามุมบ่ถูกเด้อ ดู แล้วก็เดินมาลึกๆนะทุกคนเดี๋ยวคอยดูนะเดินกับ ขาลากเลยนะ <laughs> เพราะว่าอยากมาเข้าป่านี้นานแล้วค่ะแต่ว่า ไม่มีโอกาสได้มา ฝรั่งเขาเดินไปไหนไม่รู้ค่ะ เดินเข้าไปทำไมไม่รู้ สงสัยจะอยากรู้อยากเห็น โอ้มีแต่ขายาวๆจ้า โอ้ ขายาวสุดๆ ขายาวมากด้วย ที่เจ๊ทิ้งเอาไว้คือ เขาไม่สวยแล้วนะจ๊ะ โอ้นั่นน่ะ งามหลาย งามมีหลายทางให้ฝรั่งเก็บทางนู้น เราก็จะมาเก็บทางนี้ ถ้าเต็มตะกร้านี้ก็จะเทใส่ตะกร้าฝรั่งนะคะ ตะกร้านั้นเขาจะจุได้ประมาณสี่ตะกร้านะคะ เต็มอ่ะ สี่ตะกร้าไซส์ที่ เจ๊เก็บ ตลอดอะค่ะ ใส่ได้เยอะนะคะตะกร้านั้น ไปจ้ะโอ้ทุกคนดูป่า กิ่งไม้ต้นไม้โอ้ยตรงเปี้ยเลยทุกคน นี่ดูลำธาร ลำธารบนภูเขาเด้อ สวยนะ ดูมอส งามมาก โอ้ย นี่ ทุกคนดูเห็ดนี้ ต้องระวัง เก็บเห็ดนี่ต้องระวังดูทุกคน ดูค่ะ ได้ไม่เยอะนะคะรอบนี้ จะถึงทางออกอยู่แล้ว แต่รถอ่ะ จะพากันเดินไปถึงทางออกอีกด้านหนึ่ง รถจะจอดอยู่อีกด้านหนึ่งสงสัย จะต้องเทเห็ดให้ฝรั่งเอาไปนะคะทุกคน แล้วก็ ไปเอารถมารออีกด้านหนึ่งนะคะ มันไม่งั้นมันจะไกล มันจะไกลสำหรับเจมาก สำหรับการ เดินกลับไปเอารถนะจ๊ะ นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่าย อันนี้ไปแล้วเดี๋ยว คลิปนี้ก็ขอสั้นๆก่อนทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่ตะกร้าใหม่จ้า สวัสดีค่ะ